สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง ขนมแม่เอ๊ยนะคะคุณผู้ชมขนมแม่เอ๊ยวันนี้คุณผู้ชมคะป้าพรเนี่ยได้ขนมมาหนึ่งถุง นี่ เขาชื่อว่า แก้วมังกรกวนนะคะแก้วมังกรกวนคุณผู้ชมนี่แก้วมังกรกวน คุณผู้ชมคะแก้วมังกรกวนเนี่ยคุณผู้ชมป้าพรได้มาจาก จังหวัดระยองนะคะคุณผู้ชมคะจังหวัดระยองซึ่งป้าพรไปเที่ยวจังหวัดระยองมาแล้วมีพี่เขาใจดีมากเลยเขาซื้อแก้วมังกรกวนเนี่ยมาให้นะคะเป็นของฝากเขาบอกว่ามันเป็นของอย่างหนึ่งที่มีชื่อในจังหวัดระยองป้าพรไม่รู้นะเพราะว่าป้าพรก็ไม่เคยไปนะคะแล้วป้าพรก็ไม่เคยกินเลยนะแก้วมังกรกวนแต่ว่าแก้วมังกรสดเคยกินนะคะแก้วมังกรสดเคยกินอร่อยนะคะมีประโยชน์คราวนี้เราแก้วมังกรกวนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมพร้อมกับคุณผู้ชมทุกคนเหมือนกันนะคะว่า มันมีรสชาติเป็นแบบไหนนะคะไม่เคยกินเหมือนกันนะ เขาบอกว่าแก้วมังกรกวนคุณละออนะคะเป็นโอท็อปด้วยนะเป็นสินค้าโอท็อปคุณผู้ชมเอา โอ้ โหเขาแพ็คมาอย่างดีมากเลยดึงออกไหมอ่ะ ดึงออกไหมอ่ะ โอ้คุณผู้ชม <laughs> ทำยากมากเลยอ่ะ นี่เขาเหมือนคล้ายๆสีโอเค นี่ถุงนี้ หนูไม่แน่ใจนะว่าเขาขายราคาเท่าไหร่เขาก็ไม่มีราคาบอกด้วยอะนะคะอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าพี่เขาซื้อมาฝากแต่ก็เลยอยากจะคิดว่าอยากจะทำแนะนำคุณผู้ชมเพื่อเกิดว่าใครเจอแล้ว ที่ไหนแล้วเอ๊ะมันรสชาติเป็นยังไงนะเอ๊ะอยู่เอ๊ะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจะมาชิมให้ดูพอเราไปเจอแล้วจะได้ไม่ต้องเอ๊ะนะว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน น่าจะ35-40นะประมาณนี้แหละนะถุงอย่างเงี้ยก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเป็นของฝากป้าพรเคยซื้ออะไรต่ออะไรอย่างอื่นอย่างเช่นกล้วยกวนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แพ็กเกจเขาก็ทำมาคล้ายๆกล้วยกวนเลยนะคุณผู้ชมแล้วรูปร่างมันก็คล้ายๆด้วยแหละเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่า รสชาติมันเป็นแบบไหนเคยกินแต่สดๆนะเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะแล้วไปเจอนะคะแล้วอยากจะซื้อมาลองกินบ้างจะได้รู้ว่ารสชาติมันน่ะเป็นแบบนี้เราจะได้จะซื้อกินได้นะคะ เฮ้ยเหมือนเขาใส่กะทิด้วยอ่ะ กินคล้ายๆกล้วยกวนเลยแต่เหมือนเขาใส่กะทินะเดี๋ยวลอง คุณผู้ชม การกินน่ะอารมณ์คล้ายๆมันมีเม็ดแก้วมังกรด้วยอ่ะ มันกินแบบว่า น่าจะใส่ กะทิด้วย ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยนะคะ แต่ว่า เท่าที่สัมผัสอ่ะ มันเหมือนกล้วยกวนเลยอ่ะคุณผู้ชม แต่มันมีความยิบยิบยิบ ยิบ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 ของเม็ดอ่ะบอกว่ายังไงดีจะบอกว่า เหมือนมันมีเม็ดแก้วมังกรด้วยอีกชิ้นหนึ่ง เพื่อความชัวร์ๆนะคะแต่ว่าป้าพรว่าน่าจะใส่กะทิด้วยคล้ายๆกล้วยกวนนั่นแหละ นะน่าจะมีกะทิน่าจะมีกะทิเป็นส่วนผสมเดี๋ยวไปพรลองดูในนี้สิ โอ้ใช่จริงๆด้วย มีแก้วมังกร 50% นะคะแล้วก็มีแบะแซแล้วก็มีน้ำตาลมีกะทิแล้วก็มีเกลือนะมีกะทิถูกต้องนะคะ ก็อร่อยดีนะคุณผู้ชม ถ้ากล้วยกวนเนี่ยมันจะหนึบมากกว่า บางชิ้นก็มีถั่วด้วย ส่วนที่สงอะค่ะใส่ถั่วมาด้วย นิดหนึ่ง ขาวๆอ่ะส่วนที่สงอร่อยดีค่ะคุณผู้ชมคล้ายกล้วยกวนเลยแต่ถามว่ามันจะมีความ ไม่หนึบมากนะคะไม่หนึบมากแต่หนึบนิดๆนะคะแล้วก็ ออกมันๆหน่อยๆนะคะแล้วก็เวลาเราเคี้ยวไปเนี่ยมันรสสัมผัสจะให้ลิ้นเราสัมผัสได้ว่ามันจะมีเคี้ยวไปเนี่ยกึบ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 คล้ายๆเม็ดแก้วมังกรเม็ดแก้วมังกรมันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมประมาณนั้นแหละมันจะมีเหมือนว่าเขาก็เอาไปกวนอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เม็ดน่ะเล็กลงแต่ว่าเวลากินน่ะเราสัมผัสได้ว่ามันไม่ได้เนียนไปหมดเลยอ่ะ มันมีแบบความเป็นมีเม็ดด้วยแต่ถ้ากล้วยกวนเนี่ยมันจะเนียนไปหมดเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่ว่าเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเหมือนเม็ดเล็กๆเล็กๆอยู่อ่ะคุณผู้ชมประมาณนั้นน่ะ ถ้าเกิดใครเจอนะแต่ว่าป้าพรไปเที่ยวจังหวัดหลายจังหวัดก็ไม่เจอนะแก้วมังกรกวนเนี่ยมันน่าจะมีแต่ว่าแต่ที่ระยองหรือเปล่านะคะอันนี้เขาบอกว่า อยู่ที่ตำบลหนองละลอกนะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นั่นแหละคุณผู้ชมโดยการทำของคุณละออนะคะถ้าเกิดยังไงใครเจอที่ไหนก็ลองซื้อกินได้นะคะก็อร่อยดีนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งคล้ายๆกล้วยกวนแต่ว่ามันไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะมีส่วนคล้ายละไม้ไปทางนั้นอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม ก็ดีนะคะคิดว่าน่าจะประมาณ 35-40 นะ ไม่แน่ใจนะจะประมาณนั้นอ่ะเพราะว่าแต่จริงๆแล้วอาจจะแพงกว่าหรือเปล่าเพราะว่ามันน่าจะเป็นขั้นตอนที่ ลำบากนิดนึงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นของที่ว่าไม่ได้มีทั่วๆไปแต่ก็ราคาก็คงจะไม่กี่สิบบาทหรอกคุณผู้ชมลืมถามพี่เขามาด้วยว่ามันถุงมันห่อละเท่าไหร่นะคุณผู้ชมคะโอเคนะคะคุณผู้ชมก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะแก้วมังกรกวนด้วยกันนะคะแก้วมังกรกวนนะคะใครเจอที่ไหนเนี่ยไปเจอร้านของฝากนะคะก็ซื้อได้เลยแต่ว่าป้าพรไปไม่เจอที่จังหวัดอื่นนะคะถ้าไประยองเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมถ้าผ่านไปทางระยองร้านของฝากน่าจะมีนะคะเพราะว่าเขาเป็นของสินค้าโอท็อปของจังหวัดระยองอยู่นะคะโอเคถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้ฝากกดติดตามข้างล่างด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าพรในการทำคลิปหน้าต่อไปเจอขนมอะไรแปลกๆดีๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยป้าพรก็จะซื้อมาแล้วก็มาชิมแล้วก็ชวนผู้ชมมาชมด้วยกันแล้วก็เผื่อถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอที่ไหนจะได้ซื้อมาชิมบ้างโอเคเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย